นัตถิสันติปรังสุขขัง
ไหนคะ
สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี
ไปไหนคะ
เมตตาธรรมค้ำจุนโลก
เกลไปไหนลูก
อรุณสวัสดิ์วัฒนมงคลขอความสมบูรณ์พูนผลบังเกิดมีกับ
ไปไหน เกลไปกับย่า
เอฟ ซี ของยานกทั่วโลกเลยนะคะ
เกลนั่งรถไปกับย่าค่ะ เที่ยวไหนอะลูก
สวัสดีมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองร่างกายแข็งแรงค่ะ
เที่ยวไหน
เอฟ ซี คะ วันพระธรรมสวัสดีนะคะวันนี้เราทำบุญตักบาตรนะคะ
เกลหมีหนีแม่เที่ยวค่ะ
วันพระด้วยกันนะคะยานกก็
หนีแม่เที่ยวค่ะ
เอาบุญมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเตรียมพร้อมนะคะทำบุญตักบาตรตอนเช้ากันค่ะ
เหรอคะ แม่เที่ยวค่ะ
เอฟ ซี นะคะ ก็ขออานิสงส์ผลบุญที่เราช่วยกันสร้างทำนะคะ
อะไรลูก
ก็หนุนนำให้ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ
อะไรเหรอคะ
รับบุญกันทั่วหน้าค่ะ แล้วก็มาชมความน่ารักนะคะของหลานๆของเราทุกคนนะคะ ให้ได้
อะไรลูก
ชื่นกันชื่นใจกันในยามเช้าก่อนที่จะไปทำงานค่ะ
กุญแจ กุญแจย่าค่ะ
เอฟซี ค่ะ รับบุญกันทั่วหน้านะคะ บุญรักษา
แจย่าค่ะ
เทวดาคุ้มครอง เอฟ ซี ทุกท่านให้มี
แจให้ย่าค่ะ
ความสุขความเจริญความรุ่งเรือง
ขอบคุณค่ะ
ความร่ำรวย
ขอบคุณนะคะ
แล้วก็แข็งแรงกันด้วยนะคะ เอฟ ซี ที่ป่วยไข้ก็ขอให้หายวันหายคืนนะคะ
ย่าย่าขอบคุณค่ะ
สุขภาพสำคัญนะคะ สุขภาพกายสุขภาพใจนะคะ
ขอบคุณนะคะ
รักษากันนะคะ ให้มีความอบอุ่น
ฮะอะไรนะ
ชุ่มชื่นจิตใจกันนะคะ
อะไรนะ ไหนอะน้ำอะขวดน้ำย่าอยู่ตรงไหน
วันพระค่ะธรรมะสวัสดีนะคะไปทำบุญกันค่ะ
ขวดน้ำโอ้นี่ขวดน้ำย่าเหรอคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เก่งมาก เก่งมากค่ะ อะไรลูก อ่ะมิเกลขับรถไปเลย เกลขับรถไปเลยค่ะ เกลขับรถไปเลยนะคะ อ่ะกุญแจ กุญแจ ขับไปเลยนะ อ่ะ ขับไปเลยค่ะ <laughs> ขับได้ไหมคะ ขับได้ไหมคะโอ้กุญแจให้ย่าเหรอคะ ไปไหนคะมิเกลจะไปไหนคะ ไปไหนคะ เกลจะไปไหนลูก ไปไหนคะบอกย่าติ ไปไหนคะ ไปไหนคะ
สองไซส์พอดีเลย
เลออันใหญ่ให้มังกร ค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวพ่อเช็ดให้ พี่มังกรก็ได้นั่งตัวใหญ่ มิเกลก็ได้นั่งตัวเล็ก ค่ะ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น <laughs> ใจเย็นใจเย็นค่ะ กินข้าวเลยโอ้โห โอ้โหมีโต๊ะกินข้าว อ้าม เอา ไม่เอาหนูจะกินเอง หนูจะตักเองค่ะ หนูจะตักเองค่ะ อ้ำเอาไว้ที่พระแต่นั่งคอมาดีมั้งลูก
ยังไม่หิวหรอกมั้ง ยังไม่หิวหรอกนี่ดูทรงแล้ว
จะมีที่พาดคอ
กินที่ในวัง อ่ะเงี้ยเงี้ย เดี๋ยวแป๊บนึงลูกมาแล้วมาแล้วมาแล้วป้าน้อยเอามาแล้วอ่ะป้าน้อยเอามาแล้ว
จัดให้
ป้าน้อยเอามาแล้วค่ะ ไหน นี่ไงอันนี้โอ้อันนี้มาให้ย่าเหรอ โอ้โหเยอะแยะเลยเนี่ยท้ายรถเนี่ยตุ๊กตาเยอะแยะเลย อ่ะชื่นใจน้องก่อนมิเกลชื่นใจน้องชื่นใจ อืม <laughs> เยอะเลย ตุ๊กตาเยอะเลยเนี่ยท้ายรถเนี่ยลูก ชื่นใจน้องชื่นใจ โอ้โห ชื่นใจน้องมาขอย่าขอตุ๊กตาให้ย่าตัวหนึ่งขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ชื่นใจน้อง อืม
เพราะว่าต้องซักอันเก่า
รองเท้าเท่ รองเท้าเท่ มังกรมังกรมีรองเท้าเท่เหรอลูก การ <laughs> นอนนานเลยวันเนี้ย การนอนตื่นห้าโมงกว่าเลยเนี่ยเย็นเลยเนี่ยลูก แล้วคราวนี้จะนอนอีกกี่โมง <laughs> ไป ไป บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
<laughs>
หนูอ๋ออยู่ดอนกำลังไปดอนเมือง
บ๊ายบายบ๊ายบายมิเกล บ๊ายบายหาตุ๊กตาตุ๊กตาหนูตุ๊กตาหนู
พี่เปียว
สิคะ ชื่นใจโอ้โหน้องช่วย
อันออก
ไหม
ผู้ผู้
โอ้โห น้องช่วย โอ้ น้องสวยเหมือนมิเกลเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห น้องช่วยชื่นใจน้องสิคะ ชื่นใจน้องมีโบที่หัวด้วย น้องมีโบอ้ายไม่ต้องนั่งกับพื้นนะคะ <laughs> นั่งตามย่า
แม่ดูหน่อยตุ๊กตา
เออตุ๊กตาช่วย <laughs> มีตุ๊กตาช่วย ตุ๊กตาช่วยมางี้ดีกว่า มางี้ดีกว่า ขึ้นตรงนี้ดีกว่า นั่งตรงนี้ได้ โอ้โห ช่วยชุดก็เหมือนตุ๊กตาเลย ชุดมิเกลก็สวยเหมือนตุ๊กตาเลย มา อ่ะย่ารับให้ อ่ะมาขึ้นมา อืบหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเอานั่งลง นั่งลงนะคะนั่งลง นั่งทางไหนเนี่ย <laughs> โอ้โหรู้จักนั่งอ้าวเอาน้องอุ๊ยอุ๊ย <laughs> น้อง ไปไหนอะไปไหนอะโอ๊ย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 ไปไหนอีก กระแทบ เออโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจะไปไหนอีกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไปไหนอีกคะ <laughs> ตุ๊กตาน้อย <laughs> ไปคันนู้น <laughs> ไปคันนู้น ไปคันนู้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยังไง เฮ้ยยังไง รุ่นพ่อหนึ่งมาแล้ว พ่อหนึ่งไปแล้วไปขึ้นคันนู้น ไปขึ้นคันนู้นนะคะพ่อหนึ่งไปแล้วไปแล้วขึ้นคันนู้นนะคะ ไปขึ้นคันนู้นนะคะไป บ๊ายบายค่ะ <laughs> กอดน้อง สีชมพูเหมือนกันเลย โอ้โห ขึ้นรถได้แล้วค่ะ ขึ้นรถได้แล้วค่ะ จ้า ขึ้นรถได้แล้วครับอามังกรขึ้น ก่อนขึ้นรถลูกขึ้นรถมา ขึ้นรถเร็ว ก่อนครับ
เออโอ้โหเกลมีตุ๊กตาด้วย
<laughs> ขึ้นรถนะ อึ๊บหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอ้โห มีน้องน้องตุ๊กตาด้วยชื่นใจ โอ้โหน้องตุ๊กตาสวยจังเลย ตาสวยจังเลยชื่นใจน้องที่ลูก ชื่นใจโอ้โห <laughs> เอฟ ซี จะไม่ให้หลงได้ไงคะ เอฟ ซี <laughs> น่ารักเกิน <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายมีน้องใหม่มีตุ๊กตาใหม่ แล้วของมังกรก็มีแล้วค่ะมังกรสีแดงครับ อันนี้เป็นฝ้าในครัว บ้านในครัวนะคะ บ้านน้องดำผลไม้ อันนี้ห้องนอนที่สามนะคะบ้านคุณดำผลไม้ ส่วนห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วค่ะทั้งสองห้อง อันนี้เป็นห้องครัวค่ะ ห้องครัวฝ้าฝ้าห้องครัวก็ เรียบร้อยแล้วนะคะเหลือแต่ว่ามาขัดฉาบนะคะ กระเบื้องกระปูแล้วนะคะปูชนฝ้าเลยนะคะกระเบื้องห้องครัวของเรานี่จะปู ปูหมดทั้งสี่ด้านนะคะชนฝ้าเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัว เคาน์เตอร์ครัวก็จะมีบานลิ้นชักบานคู่บานใต้เตาทุกอย่างมีหมดค่ะ
กำลังยิงฝ้า ฝ้าห้องโถง บ้านน้องดำผลไม้ค่ะอันนี้ ครอบสันโค้งกันละค่ะ เอฟ ซี บ้านคุณพี่บังออน ยู เอส เอ นะคะ ครอบสันโค้งหลังคาแล้วค่ะ ทีมงานหนุ่มๆค่ะ เอฟ ซี ไว้กริปค่ะ เอฟ ซี ค่ะ น้องอยู่บ้านตรงข้ามเยื้องๆกันเนี่ยนะคะ เรียกมาทำงานแล้วก็รวดเร็วว่องไวนะคะ มุงหลังคาวันเดียว กับเพื่อนร่วมงานจบเลยค่ะ อันนี้ก็เก็บงานครอบสันโค้งสันตะเข้นะคะ เอฟ ซี น้องเก่งมากเดินเล่นกันอยู่บนหลังคาเป็นปกติเลยนะคะ แต่ว่าต้องใส่รองเท้าบ้าใบนะคะ รองเท้าที่มี หน้าหน้าด้านหน้าเขาก็จะเกาะยึดเกาะกับกระเบื้องดีนะคะ เอฟ ซี ต้องมีความสามารถด้วยนะคะ ต้องเก่งด้วยค่ะ เขาจะเดินของเขาได้สบายค่ะ เอฟ ซี ทีมงานจับเฟียมนะคะ จับเฟียมขอบ วงกบประตูหน้าต่างนะคะ จับให้คมเลยเพื่อทำระดับเพื่อจะฉาบค่ะ คมบาดมือเลยไหมน้องบอย <laughs> ต้องจับจับให้คมเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ขอบ วงกบประตูหน้าต่างนะคะเขาเรียกว่าจับเฟียมค่ะ เอฟ ซี เฟียม จับเฟียมเพื่อระดับการฉาบผนังนะคะ ฉาบมาผนังเขาก็จะได้ตรงเรียบแล้วก็เนียนค่ะ เอฟ ซี ห้องน้ำก็จะทำ กว้างใหญ่พิเศษเลยนะคะสำหรับป๊าป๊ากับคุณพี่บังออน เพราะว่าป๊าป๊าท่าน smart สูง <laughs> ร่างสูงใหญ่ค่ะป๊าป๊านะคะ ก็เลยทำให้กว้างใหญ่เป็นพิเศษเลยค่ะ สองเมตรกว่ายาวสามเมตรกว่าค่ะคุณพี่บังออนทำพิเศษเลยให้ป๊าป๊านะคะ ประตูบ้านทั่วไปเนี่ยเขาจะทำแปดสิบสูงสองเมตร แต่ประตูป๊าป๊าเนี่ยเก้าสิบนะคะ สูงสองเมตรกว่าค่ะ ให้พิเศษเลยค่ะ ประตูห้องนอนประตูห้องน้ำป๊าป๊านี่ให้ใหญ่พิเศษเลยนะคะ แล้วก็ประตูห้องอาหารด้วยค่ะ ทำให้ป๊าป๊าใหญ่พิเศษกว่าปกติทุกหลังเลยนะคะ เพราะว่าวัดความสูงความ smart ของป๊าป๊ากับคุณพี่บังออนจะได้เดินเข้าออกได้สบายค่ะ ด้วยมาห้อยให้ค้างคาวอีกแล้วเหรอคะ <laughs> จะไปห้อยไว้ทุกที่ค่ะ เขาก็จะค่อยๆสุกไล่ไล่รุ่นไป ให้ได้รับประทานกันค่ะ เอฟ ซี หิวๆร้อนๆขึ้นมาก็อร่อยนะคะ
เทปูน จะเสร็จแล้วค่ะ เอฟ ซี อ่ะ ก็จะให้เบี้ยเลี้ยงรถปูนนะคะ ให้เบี้ยเลี้ยงเขาหนึ่งร้อยบาท เอาไปซื้อเครื่องดื่มอาหารรับประทานค่ะ เอฟ ซี เทปูนบ้านน้องน้ำฝนนะคะ ที่ติดกับบ้านย่านกริมน้ำค่ะ เทกัน เช้ารอบเช้ารอบบ่ายนะคะ ทำงานกันเจ็ดวันแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ย่านกก็จะมี วงนะคะ ออกจากออกจาก ชักโครกห้องน้ำนะคะ มีวงลงไปสามวงค่ะ เอฟ ซี แล้วก็ต่อท่อลงมาที่ถังแซด นะคะ วงสามวงแล้วต่อมาที่ถังแซด นะคะ แล้วก็ยาวนะคะ จากวงนู้น ยาวมาที่ถังแซด จากถังแซดยาวไปที่วงนี้อีกสามวง เป็นวงหกวงแล้วนะคะ เอฟ ซี ต่อไปที่ถังแซดอีกหนึ่งลูกค่ะ เอฟ ซี แล้วก็ต่อไปที่วงอีกสามวงนะคะ เป็นวง วงปูนวงส้วมเราทั้งหมดเก้าวง ถังแซดสองลูกนะคะ เอฟ ซี ค่ะ มีถังแซดสองลูกค่ะ เอฟ ซี เพราะฉะนั้นจะกรองเป็นน้ำใสออกไปสู่ระบบ สาธารณูปโภคคือใสกริกสะอาดออกไปเลยนะคะ เอฟ ซี ของเรา นะคะ เทพื้นเรียบร้อยแล้วค่ะ เอฟ ซี ลงพื้นเรียบร้อยค่ะ
แล้วก็รีวิวก่อน
อันนี้หมดแล้ว <laughs> มาใหม่ อันนั้นหมดแล้วค่ะ บอกว่าไง
ว่า บัวใครก็จะมา ให้มาเข้าหน่อยเดียวบอกนะบอก เขาทำไว้เราไปเอามาติดเอง
ก็ก็จะเร่งก็จะเร่งหน่อย หาซื้อตรงนี้ก็จะไปซื้อไหน ตรงนี้จะไปซื้อร้านไอ้ โยฮันนะ ปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วนะคะฐาน พระพุทธรูปนะคะที่เราจะมาอัญเชิญมาตั้งประดิษฐานเนี่ยค่ะพระรีรา วัดวังหินนะคะก็คือจะเป็นทองเหลืองเลยค่ะเททองหล่อเป็นทองเหลืองมาเลยนะคะ องค์สูงชนข้างบนเลยนะคะ ลีลาวัดวังหินค่ะ ลีลาวัดวังหินจะประมาณนี้นะคะแต่ว่าจะเป็นองค์ทองเหลืองค่ะที่จะย้ายมาประดิษฐานไว้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เอฟ ซี ปูกระเบื้องฐานค่ะ ได้บุญกันอีกเช่นเคยค่ะ เอฟ ซี กระเบื้องนี้ก็จะเป็น สีแดงสดนะคะลายหินอ่อนค่ะ เอฟ ซี นะคะ เบื้องอย่างนี้ก็โอเคนะคะกล่องหนึ่งก็ประมาณห้าร้อยกว่าบาทค่ะ เอฟ ซี ได้บุญกันทั่วหน้านะคะ เอฟ ซี สาธุค่ะ บุญของพวกเราทุกคนค่ะ
ย่านกทำอะไรกิน
แม่นกจะแกงส้มผักรวมค่ะปู่ แกงส้มผักรวม ก็จะใส่ปลากระป๋องค่ะปู่ อาจารย์ท่านหนึ่งเราดูในคลิปอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะท่านจะสอนให้ ให้เปิดปลากระป๋องอย่างเงี้ยนะคะเอาหางช้อนงัด งัดแล้วก็ท่านก็ให้ทำกาบมาอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ เปิดปลากระป๋องง่ายๆท่านสอนให้ทำอย่างนี้ แกงส้มผักรวมใส่ปลากระป๋องยานกก็ตำเครื่องนะคะ ก็มี พริกหอมกระเทียมกระชายนะคะ ตะไคร้ค่ะพริกแกงส้มแกงส้มใส่กระชายนะคะ หอมกระเทียมพริก กระชายแต่ถ้าพริกแกงเผ็ดก็หอมกระเทียมพริกแล้วก็ข่าตะไคร้ค่ะ ต่างกันที่ ข่า กับกระชายค่ะแกงเผ็ดกับแกงส้มแกงส้มใส่กระชายแกงเผ็ดใส่ข่าค่ะ นอกนั้นก็หอมกระเทียมตะไคร้เหมือนกันหมดค่ะพริก ส้มก็ตำน้ำพริกเสร็จเรียบร้อยนะคะก็มีผักกวางตุ้ง นะคะอันนี้ก็ผักอะไรนะปู มะลุม มะละกอห่ำๆนะคะแล้วก็ฟัก ถั่วฝักยาวค่ะอันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นปลาภูเก็ตนะคะ เราดูช่อง วิถีไทยพีชาแนลอะค่ะของอาจารย์ท่านก็จะแนะนำว่าเนี่ยถ้าเราจะกินปลากระป๋อง สำหรับผู้สูงอายุหรืออะไรที่เราเอานิ้วไปคล้องแล้วไม่สามารถจะดึงออกได้ ท่านก็แนะนำให้ ให้ทำอย่างเงี้ยนะคะ ให้ไต่เข้าไป นะคะ แล้วก็กดเข้าไปแล้วก็กลับช้อนมาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เปิดออกอย่างนี้เลยค่ะ ง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เราย่านกก็จะเอาปลากระป๋องนี้นะคะ โขลกไปกับน้ำพริกแกงส้มค่ะ เอฟ ซี วันนี้ไม่ได้ใส่ปลาสดนะคะ ใส่ปลากระป๋องค่ะ แกงส้มปลากระป๋องผักรวมค่ะ ย่านกก็จะเอาเนื้อปลากระป๋อง ตาสามแม่ครัวนะคะ เอามาตำใส่กับน้ำพริกแกงส้มเพื่อให้น้ำแกงเขาเข้มข้นนัวค่ะ เอฟ ซี จะหอมมากเลยนะคะ น้ำเดือดพุ่งแล้วนะคะเนี่ยย่านกต้มน้ำเดือดไว้ก่อนเลยค่ะ พอน้ำเดือดพุ่งแล้วนะคะ เราก็ตัก น้ำพริกแกงส้มใส่ลงไปเลยค่ะ เอฟ ซี นะคะ ใส่ลงไปเลย เพราะว่าเขาเดือดดีแล้วค่ะ เอฟ ซี หอมมากเลยค่ะพริกแกงส้ม เพราะว่าย่านกใส่หอมกระเทียมตะไคร้แล้วก็กระชายนะคะ แล้วก็โขลกไปด้วยเนื้อปลา อันนี้เราต้องใส่ผักที่เขาสุกยากๆก่อนนะนะคะ เพราะถ้าใส่ผักไปพร้อมกันแล้ว ผักที่สุกง่ายจะเละก็คือฟักเนี่ย เขาจะเนื้อแข็งแล้วก็จะสุกยากหน่อยย่านกก็จะใส่ฟักลงไปก่อนอันดับแรกเลยนะคะ ค่ะ ก็รอให้ฟักใกล้สุกแล้วเราจึงจะใส่มะรุมนะคะ ใส่มะละกอ ใส่ถั่วฝักยาว แล้วก็ใส่ผักกาดกวางตุ้งค่ะ ส่วนเนื้อปลานะคะ ปลาปลากระป๋องนี่นะคะ ตาสามไม่ควรเราจะใส่ท้ายสุดค่ะ เอฟ ซี พอฟักสุกแล้วนะคะ คือยังไม่สุกร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เราก็ใส่ มะรุมกับมะละกอไปค่ะ เอฟ ซี ถั่วฝักยาวค่ะ
ผัก
แล้วก็ผักกาดกวางตุ้งค่ะ เอฟ ซี ใส่ทุกอย่างลงไป ตามด้วย ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมเช่นเคยค่ะ เพราะว่า บ้านยานกมีแค่น้ำตาลเกลือซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมตาเด็กสมบูรณ์ค่ะ ผงปรุงรสไม่ใส่อะไรเลยนะคะ เพื่อสุขภาพค่ะ ถ้าใครชอบหวานหน่อยๆกลมกล่อมหน่อยๆก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดๆค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ มะขามเปียกเขาก็หวานอมเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ ตามด้วยลูกชิ้นปลาภูเก็ต สไตล์อร่อยค่ะ ส่วน ปลากระป๋องจะใส่ท้ายสุดนะคะ เอฟ ซี
ค่ะ ลูกชิ้นลอยเต็มเลยเสร็จแล้วย่านกก็จะใส่ปลากระป๋องลงไปนะคะ เอฟ ซี เพราะผักทุกอย่างสุกหมดแล้วค่ะ ใส่ปลากระป๋องลงไปเลยค่ะ สำหรับน้ำปลากระป๋องก็อยู่ที่ท่านชอบนะคะใครชอบก็ใส่นะคะ นี่สุกแล้วค่ะแกงส้ม ผักรวมปลากระป๋อง รวมทั้ง ลูกชิ้นปลาภูเก็ตค่ะ เอฟ ซี อ้อมเอาหม้อมาไปใส่บาตรแล้วนะคะ เอฟ ซี ใส่บาตร ลองชิมน้อยๆก่อนค่ะ อืมอร่อยมากเลยค่ะ เอฟ ซี แล้วค่ะอันนี้ตักใส่หม้อไปใส่บาตรแล้วนะคะปู่ ใส่บาตรก่อนอันดับแรกค่ะ อันนี้เป็นเนื้อปลากระป๋องนะคะ ผักรวมหอมมากเลยค่ะ เอฟ ซี ใครชอบทานผักอะไรนะคะก็ใส่ผักอันนั้นที่เราชอบลูกชิ้นปลา ลอยฟ่องเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะลูกชิ้นปลาภูเก็ตนะคะมีขายตาม ไม่ว่าจะเป็นโลตัสบิ๊กซีนะคะเซเว่นมีหมดค่ะ เอฟ ซี เต็มหม้อเลยอย่าไปให้เต็มหม้อเลย มะละกอมะละกอเหิมเหิมค่ะ สีสวยมากเลยค่ะ เอฟ ซี บ้านทางนี้เขาเรียกมะละกอห่ามๆค่ะก็คือใกล้จะสุกแล้วนะคะ มีมะรุมด้วยมีฟักมีกวางตุ้งนะคะ ถั่วฝักยาวค่ะ เอฟ ซี แกงส้มต้องน้ำเยอะๆนะคะถึงจะซดน้ำอร่อยอร่อยค่ะ เอฟ ซี ไปใส่บาตรเต็มหม้อเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เอฟ ซี แกงส้มผักรวมย่านกค่ะ นี่ค่ะ ยังเหลือ ยังเหลืออีกหม้อใหญ่ๆเลยนะคะ เอฟ ซี ตัดกล้วยส่ง ทุกวันอาทิตย์ค่ะ เอฟ ซี วันอาทิตย์ก็เป็นแม่ค้ากล้วยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ กล้วยของย่านกก็มี ประมาณ ห้าพัน ต้นได้อะค่ะ กล้วยน้ำว้า นะคะย่านกก็ เป็นแม่ค้ากล้วยไปด้วยในวันอาทิตย์ค่ะ ได้ค่าขนมเออค่าทานค่ะ
ค่ะท้ายคลิปนะคะย่านกก็มีแกงส้มผักรวมมาฝากนะคะแกงส้มสูตรย่านกก็คือ
ตัดแต่งให้สวย
ง่ายๆนะคะใส่ปลากระป๋องค่ะ
เวลาคนซื้อก็จะได้
เอฟซี
น่าซื้อ
ค่ะ เรียกว่าอยู่ใกล้มือนะคะมีผักอะไรก็เก็บมาใส่นะคะบ้านย่านกฟักเยอะมากๆค่ะ เอฟ ซี มะละกอนะคะมะรุมถั่วฝักยาวค่ะ ของกินนะคะที่อยู่ใกล้ผักสวนครัวหรือว่ากินได้นะคะ
พ่อค้ากล้วย
ก็กลับมาทำอาหารกันค่ะ แล้วก็ปลากระป๋องนะคะ ก็ง่ายๆสะดวกนะคะ ปรุงนะคะรสชาติ
พอได้ออกกำลังกาย
อร่อยหอมค่ะซดน้ำร้อนๆน้ำแกงส้มค่ะ
ได้ค่าเครื่องดื่ม เพื่อนร่วมงานค่ะเอฟซี
อมเปรี้ยวอมหวานนะคะ เอฟ ซี ก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของย่านกมาโดยตลอดก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมี
พ่อค้ากล้วยมาแล้วค่ะ
สุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงมีอายุวัณโณสุขังพลังมีสตังค์กระเป๋าโตๆทุกท่านนะคะ คลิปนี้ย่านกขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ
เอาเหรอ
พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ กราบสวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะ
กล้วยมาส่งป้าทูค่ะ ขนมจีน ขนมจีนนี่มาค่ะ